คลิปวันนี้เราจะมาสร้าง background โบเก้ให้กับสินค้าของเรา background โบเก้ที่เบนหมายถึงเนี่ยเป็นดวงไฟเบลอๆอยู่ข้างหลังสินค้า ซึ่งการที่มันมีโบเก้ขึ้นเป็น background ให้กับสินค้าแล้วมันจะเพิ่มความน่าสนใจหรือว่าความสวยงาม ความละมุนอะไรเงี้ยให้กับสินค้าของเรามากขึ้น ดูภาพก็รู้สึกว่าภาพมันดูแบบสวยดูละมุนดูมันมีอะไรมากขึ้นกว่าฉากปกติ แต่ว่าพวกสินค้าที่เบนรู้สึกว่ามันน่าจะเหมาะกับ background ที่เป็นโบเก้เนี่ยจะเป็นของที่ต้องการความสวยงามอะอย่างเช่นเครื่องสำอางหรือว่าสกินแคร์น้ำหอมอะไรพวกนี้หรือแม้แต่อาหารหรือว่าขนมหรือเครื่องดื่มอะไรเงี้ยก็ใช้ได้ คือ background โบเก้เนี่ยความเห็นเบนนะมันจะไม่ได้ใช้ได้กับทุกสินค้า ถ้าสินค้าอะไรที่มันแบบต้องการความเท่แข็งแรงอะไรเงี้ยจะไม่ใช่แล้ว วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคการสร้างโบเก้ background ให้กับสินค้าของเรานะ มาเริ่มดูอุปกรณ์กันดีกว่า อุปกรณ์อันดับแรกที่จะเป็นตัวที่จะสร้างดวงไฟให้กับเรา อันนี้ก็คือไฟคริสต์มาสที่มันจะเป็นแบบเม็ดๆดวงกลมๆเล็กๆ แล้วก็จะใส่ถ่าน อันนี้เราซื้อมาจาก ikea จริงๆจะใช้ไฟคริสต์มาสแบบไหนก็ได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทรงนี้ ต่อมาสิ่งที่จะเป็น key หลักในการสร้างโบเก้ของเราก็คือเลนส์ที่มีรูรับแสงกว้าง ตัวนี้ก็คือเลนส์ Olympus ยี่สิบห้า หนึ่งจุดแปด มันเป็นเลนส์ของกล้องเซ็นเซอร์ Micro Four Thirds มันก็จะเทียบเท่ากับระยะ ห้าสิบ ใน full frame ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นเลนส์ที่มีรูรับแสงกว้างคืออยู่ที่ หนึ่งจุดแปด มันจะทำให้โบเก้ของเราเนี่ยมีดวงกลมโตสวยงามมากขึ้น คือมันสร้างโบเก้ได้ง่ายอ่ะ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครที่มีกล้องที่แบบมีรูรับแสงกว้างอะไรเงี้ย ก็คือใช้ไปเลย เปิดให้กว้างสุดเต็มที่ไปเลย หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด อะไรเงี้ย เปิดเข้าไปเลย ถ้าถามว่าจะใช้เลนส์ kit ที่มากับกล้องเนี่ยได้ไหม ก็พอได้ แต่มันจะไม่สวย อย่างตัวนี้ใช่ไหมเบนใช้กล้อง Olympus Pen EPL เก้า ติดกับเลนส์ kit สิบสี่ สี่สอง f สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก ตัวค่า f เนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่กว้างมากพอเงี้ยมันจะทำให้โบเก้ของเราเป็นเม็ดแบบเล็กๆอ่ะเหมือนเม็ดแตงโมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเห็นแบบเส้นลวดเมื่อกี้เนี่ยเป็นแบบชัดเจนอะไรเงี้ยมันจะสร้างโบเก้ได้ยากมันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็เลยแนะนำว่าใช้เป็นเลนส์รูรับแสงกว้างตัวนี้จะดีที่สุดในการสร้างโบเก้นะอุปกรณ์อันต่อมาก็คือเต็นท์ขนาด สี่สิบ เซนอันนี้คือจริงๆแล้วเต็นท์จะขนาดไหนก็ได้แหละแต่นี้วันนี้เบนเลือกเป็นเต็นท์สี่สิบ เซนมาเพราะว่าของที่เราจะถ่ายเนี่ยมันจะเล็กๆหน่อยอะไรเงี้ยวันนี้จะถ่ายเป็นขวดน้ำหอมเบนก็เลยหยิบเต็นท์สี่สิบ เซนมา ซึ่งเต็นท์เนี้ยมันจะมีข้อดีคือมันก็จะกั้นแสงจากภายนอกให้มันไม่เข้ามากวนในภาพสินค้าของเรา แล้วก็มันจะสามารถติดฉากได้ด้วย มันก็สะดวกดีที่จะใช้ตัวเนี้ยแต่วันนี้เบนจะไม่ได้ใช้ไฟของเต็นท์นะจะใช้แค่ไฟคริสต์มาสอย่างเดียวเลย แล้วก็ใช้เต็นท์ตัวนี้ วันนี้เราจะถ่ายเจ้าขวดน้ำหอมอันนี้กัน ก็จะมีความหวานแบบเป็นหญิงสาว ก็เลยเลือกที่จะใช้ฉากที่เป็นสีขาว เพื่อให้มีความสะอาด มีความสวยงามอะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยจะใช้เป็นฉากสีขาวเคลียร์ๆใสๆเลย แล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างที่เราจะมาเสริมภาพให้มันดูน่าสนใจก็คืออะคริลิกใส เอามาสร้างเงาสะท้อนให้กับขวดน้ำหอมของเรา ซึ่งเบนรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราจะถ่ายพวกสกินแคร์เครื่องสำอางอะไรเงี้ย ถ้ามันมีเงาสะท้อนนะมันจะดูสวยงามอะแล้วภาพเรามันจะดูมีความโปรมากขึ้นอะไรเงี้ยเบนก็เลยเลือกเจ้าอะคริลิกใสเนี่ยมาช่วยเสริมให้ภาพเราดูสวยขึ้นด้วย แล้วคือมันจะสะท้อนเงา ถ้าเกิดว่าเราทำโบเก้ใช่ป่ะ โบเก้มันจะดูแบบเต็มไปทั้งภาพเลย เดี๋ยวรอดูอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายของเราที่จะทำให้เราถ่ายรูปได้นิ่งและเป๊ะมากขึ้นก็คือขาตั้งกล้องนี่ตัวนี้คือขาตั้ง Sirui ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า อาร์ เอ็กซ์ ตัวนี้ก็เป็นขาตั้งเล็กๆสั้นๆกางที่บ้านมันก็ไม่ได้เกะกะอลังวังเวอร์อะไรเงี้ยเบนก็รู้สึกชอบตัวนี้นะมันเล็กๆดี ขาตั้งมันจะช่วยทำให้ภาพเรานิ่ง ภาพมันจะไม่สั่นไหวอ่ะพอเรา manual focus เข้าไปมันก็จะเป๊ะอย่างนั้นเลยภาพ อุปกรณ์ครบแล้ว เดี๋ยวเรามากางเต็นท์กันดีกว่า เซตเต็นท์เรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้เรามาจัดไฟคริสต์มาสของเราเพื่อสร้างโบเก้กัน อันเนี้ยเบนก็จะใส่เข้าไปข้างใน แล้วก็ใช้สกอตเทปติดตรงลวดเพื่อที่จะจัดรูปร่างมันให้มันดูเต็มเต็ม background นะตอนนี้ไฟคริสต์มาสของเราเนี่ยมันจะเป็นก้อนๆขยุ้มขยุ้มแบบเนี้ย แต่ก็ไม่ต้องไปคลายมันอะไรมาก จัดไม่ต้องเรียบร้อยนะ ขยุ้มขยุ้มลงไปได้ เบนก็เอามาวาง แล้วก็เอาไอ้ฐานเนี่ยออกมาข้างนอก มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาสกอตเทปแปะมันเข้าไป แปะแบบให้มันอยู่ติดกับฉากหลังอะกระจายกระจายตัวหน่อย ใช้สกอตเทปช่วยในการยึดรูปร่างของมัน จัดแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่พอใจตอนที่เปิดไฟแล้วรู้สึก เอ้ย มันน่าจะเติมตรงนี้ตรงนั้นอีกหน่อยก็ค่อยมาจัดอีกทีก็ได้นะ อันนี้ก็ลองจัดให้ดูคร่าวๆก่อน ติดๆเข้าไป เบนก็แบบจะพยายามดันๆให้ตัวไฟเนี่ยไปชิดอยู่กับ background ข้างหลังให้มากที่สุด เราจะได้มีพื้นที่เหลือเล่นตรงนี้ โอเค เบนว่าประมาณเนี้ยรู้สึกโอเคละ เดี๋ยวต้องลองเปิดไฟดู เดี๋ยวเบนจะติดกล้องเข้ากับขาตั้งนะ แล้วก็จะปิดไฟทั้งสองดวงนี้ เราจะได้เห็นไฟในเต็นท์ว่ามันออกมาเป็นลักษณะไหนนะ ตอนนี้เราก็เซตไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเปิดไฟกันดูดีกว่านะ เราจะได้ภาพเป็นแบบไหน ติ้ง บริเวณด้านบนเนี้ยก็คือไฟของเรา แต่ด้วยความที่เรามีอะคริลิกใสวางอยู่ตรงพื้น มันก็จะสะท้อนไฟโบเก้ของเราด้านล่างด้วย ก็เลยจะทำให้ภาพของเราเนี่ยมีไฟโบเก้ที่เยอะขึ้น มันไม่ใช่จะมีแค่ด้านบน มันมีเงาสะท้อนด้วยอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็กางขาตั้งอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการเปลี่ยนเลนส์แล้ว เราก็จะใช้กล้อง Olympus Pen EPL-9 ติดกับเลนส์ ยี่สิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นเลนส์ fix เดี๋ยวเราจะมา setting กล้องกันเลย เลือกเป็นโหมด M นะ เพราะว่าเบนต้องการ control ค่า F แล้วก็ค่า Speed Shutter เอง บิดข้างบนตรงนี้เป็นตัว M แล้วก็ใช้ ไอ เอส โอ ที่ต่ำที่สุด เราก็มาเลือกที่ ไอ เอส โอ ต่ำสุดอยู่ที่ สองร้อย ก็จะเลือกเป็น สองร้อย ไปนะ ต่อมา white balance white balance นี่เบนขอปรับเป็น auto ไปเลย ดูว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกใจยังไง เราก็มาปรับสี white balance เองได้ แต่ว่าเริ่มต้นเอาแบบง่ายๆ ขอเป็น auto ก่อนนะ ทีนี้มาดูค่า F ค่า F เนี่ยเบนจะปรับไปเลยที่ หนึ่งจุดแปด นะ เป็นค่า F ที่เปิดกว้างที่สุด ตอนนี้เราก็ได้เห็น background ที่มันเป็นไฟโบเก้กลมๆ ดูเบลอๆ สวยๆ แบบนี้ ก็คือเป็นผลมาจากค่า F หนึ่งจุดแปด ของเรา ส่วน Speed Shutter เนี่ย เราก็ปรับไปเลยตามสภาพแสง คือถ้าเราอยากจะให้มันสว่างเยอะๆเนี่ย เราก็ลดค่า Speed Shutter ลง ภาพมันก็จะสว่างขึ้นสว่างขึ้น ถ้าเราอยากจะให้มันมืดแล้วก็เพิ่ม speed shutter ขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยไม่ต้องกลัวว่าภาพมันจะมีการสั่นไหวนะ เพราะว่าเราตั้งบนขาตั้งกล้องอยู่แล้วไง เราก็มาปรับความสว่างอะไรเงี้ย เอาตรง speed shutter เอา และการ setting อย่างสุดท้ายก็คือตั้งเวลาถ่ายนะ เราก็มาเลือกตรงนี้ แล้วก็มาเลือกการตั้งเวลาถ่าย เอาสองวิทำไมต้องตั้งเวลาถ่าย เพื่อหลีกเลี่ยงการที่จะไปโดนกล้อง แล้วทำให้ภาพเบลอเบนก็เลยจะต้องตั้งเวลาถ่ายเอา พอกดปุ๊บแล้วก็เอามือออกจากกล้องเลย แล้วเขาก็ลั่นชัตเตอร์ของเขาเอง ก็จะลดเปอร์เซ็นต์ของการสั่นไหวของกล้องลง หรือถ้าใครมีรีโมทก็ใช้รีโมทก็ได้นะ ก็จะสะดวกขึ้น ทีนี้เราเอาน้ำหอมมาใส่เลยดีกว่า นี่ก็เป็นสินค้าของเรานะ แล้วก็ตั้งเข้าไป แล้วก็โฟกัสความสว่างประมาณนี้ที่เบนต้องการ แล้วก็จะเห็นตัวขวดมีความใสๆ แล้วก็มีสีของน้ำหอมเป็นสีชมพู และส่วน background ก็คือจะเป็นโบเก้ที่ดู glow glow มีความวิบวับสร้างความน่าสนใจมากขึ้น ทีนี้เราก็จะมีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ มาแชร์ให้ฟังกันว่าทำยังไงถึงจะทำให้เกิดโบเก้ได้ดวงกลมโตแล้วก็ชัดมีสี่เทคนิคหนึ่งก็คือใช้เลนส์ที่มีรูรับแสงกว้างๆ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิป ยิ่งรูรับแสงกว้างเท่าไหร่ก็จะยิ่งเกิดโบเก้ที่ดวงกลมโตมากขึ้นเท่านั้น ส่วนข้อสองใช้เลนส์ที่มีทางยาวโฟกัสยาวๆอ่ะเป็นสมมุติให้เลยง่ายๆ อย่างเช่นเลนส์เจ็ดสิบ สองร้อย ที่ระยะ เจ็ดสิบ กับที่ระยะ สองร้อย ในค่า F ที่เท่ากัน ระยะ เจ็ดสิบ ถ่ายออกมาโบเก้มันจะดวงเล็กกว่า ถ้าเป็นการบิดซูมไปที่ สองร้อย แล้วก็ใช้ค่า F ที่เท่ากับระยะ เจ็ดสิบ โบเก้มันจะดวงกลมโตกว่า แล้วก็อันที่สามก็คือพยายามเข้าใกล้แบบให้มันมากๆ ยิ่งเราเข้าใกล้แบบได้มากเท่าไหร่โบเก้เรายิ่งดวงกลมโตมากขึ้นเท่านั้น เดี๋ยวเบนจะทำให้ดูอันนี้ อันนี้คือพี่เบนขยับกล้องเข้าไปใกล้แบบนะ จะสังเกตเห็นว่าโบเก้เนี่ยมันจะดวงกลมโตขึ้นเห็นปะเนี่ยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราถอยกล้องออกมาไกลจากแบบให้สังเกตตัวโบเก้รอบๆนะเห็นไหมเม็ดมันจะเล็กลง มันจะไม่ดวงกลมโตเหมือนตอนที่ขยับเข้าไปใกล้แบบแบบเมื่อตะกี้นี้ แต่ว่าการเข้าใกล้แบบเนี่ยไม่ใช่ว่าหูเข้าใกล้ซะจนแบบมองไม่รู้เรื่องเลยว่าถ่ายอะไร ก็คือเราต้องแบบ maintain ความหมายของภาพที่เราจะถ่ายด้วย แต่อันนี้คือมันจะเป็นเทคนิคว่าเออยิ่งเข้าใกล้ยิ่งเห็นโบเก้เยอะ แต่ว่าก็ต้องดูความหมายของภาพด้วย ข้อสุดท้ายก็คือยิ่งแบบของเราเนี่ยอยู่ห่างจากฉากหลังที่เป็นไฟ มากเท่าไหร่ยิ่งเกิดโบเก้ได้กลมโตมากขึ้น มันก็เป็นเรื่องของระยะ อันนี้เดี๋ยวทำให้ดู เราจะลองมาทดสอบเลื่อนสินค้าของเราเนี่ยไปชิดกับไฟคริสต์มาสนะ อันนี้เป็นเลื่อนไปจนติดไฟเลยนะ แล้วก็โฟกัส เอาให้ตัวน้ำหอมของเราเนี่ยเข้าไปชิดกับไฟใช่ไหมเราจะเห็นรูปร่างของไฟเนี่ยชัดเจน ถ้ามองดีๆเนี่ยมันจะเป็นลูกหนำเลียบอะของไฟอะคือไฟมันจะชัด แต่บังเอิญว่าพอดีภาพนี้มันอาจจะมองไม่ชัดมาก เพราะว่าไฟของเบนเนี่ยมันเป็นดวงดวงกลมๆ มันเลยดูละไม้คล้ายกับโบเก้แต่จริงๆไม่ใช่นะ เห็นดวงไฟชัดเจนอะถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ไฟคริสต์มาสที่เป็นแบบหลอดแหลมๆอะอันนั้นคือจะเห็นเป็นหลอดแหลมชัดเจนเลยแน่นอน ยิ่งถ้าเราเอาน้ำหอมเข้าไปติดกับไฟนะ มันจะเห็นเป็นแบบดวงไฟแบบแหลมๆชัดเจนมาก แต่ภาพของเบนนี่มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ายิ่งเราเอาสินค้าเราเข้าไปติดกับดวงไฟอ่ะ มันก็จะไม่เกิดโบเก้ แต่ถ้าเกิดว่าเราลากสินค้าของเราเนี่ยให้อยู่ออกห่างจากไฟ ออกมา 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 ออกห่างมา นี่ แล้วกดโฟกัส ฟึบ มันก็จะเห็นเป็นโบเก้ เนี่ยโบเก้ ดวงกลมๆ โตๆ ถ้ายิ่งแบบเข้ามาใกล้ๆ โบเก้มันจะยิ่งแบบกลมโตชัดดวงมันจะใหญ่ขึ้นนะเนี่ย หลังจากที่เรารู้เรื่องเทคนิคไปแล้ว เราก็จะได้รู้ว่าเราจะวางสินค้าของเราเนี่ยอยู่ในตำแหน่งไหน ก็คือค่อนข้างจะต้องห่างจากไฟคริสต์มาสประมาณหนึ่ง แล้วก็เข้ามาใกล้กล้องสักหน่อย แต่ว่าเราก็จะต้องให้มันอยู่ในลักษณะที่พอดีเห็นสินค้าชัดเจนอะไรแบบเนี้ยนะ ให้มันดูแล้วรู้เรื่องอะ แล้วเราก็กดโฟกัสไป เบนก็จัดองค์ประกอบประมาณว่าเห็นเงาสะท้อนนิดนึง แล้วก็เห็นไฟโบเก้เป็นดวงกลมๆ glow glow อะไรแบบเนี้ย อันนี้คือภาพ Final Image ที่อยากจะได้ เสร็จแล้วเราก็กดชัตเตอร์ อ่า เรียบร้อย ได้ภาพแหละ ทุกคนที่ดูคลิปเนี่ยก็คงจะได้ไอเดียกันไปแบบสร้างสรรค์ภาพสินค้าของตัวเองให้มันดูสวยงามมากขึ้นนะสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีแค่นี้ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็สามารถเข้ามาสนับสนุนพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท iLoveToGoDotCom สแลชช็อป เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย